เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากเศษอาหารนะครับ ขั้นแรกก็คือนำเศษอาหารน่ะมาทำการคัดแยกสิ่งปนเปื้อนก่อนนะครับ สิ่งปนเปื้อนที่จะติดมาก็จะมีพวกพลาสติกนะครับ ตะเกียบไม้จิ้มฟันนะครับ ถุงมือยางแล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับ หลังจากที่เราคัดแยกสิ่งปนเปื้อนแล้วนะครับ เราก็เอานำเศษอาหารเนี่ยมาลดขนาดให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ด้วยเครื่องบดสับนะครับ สาเหตุที่เราต้องทำเศษอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะครับ เนื่องจากว่าการนำไปหมักเป็นเป็นปุ๋ยเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยยิ่งมีขนาดเล็กนะครับ ระยะเวลาการย่อยนะครับ ยิ่งสั้นลง กระบวนการหมักเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับ ก็เป็นการหมักปุ๋ยหมักนะครับในกระชังนะครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยนะครับของทีมวิจัยของผมเองนะครับ ก็คือการหมักปุ๋ยในกระชังข้อดีของมันก็คือถ่ายเทน้ำถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลับกองปุ๋ยครับ ที่สำคัญก็คือป้องกันนะครับ สัตว์มาคุ้ยเขี่ยได้ หลังจากที่เราหมักนะครับ ได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนำปุ๋ยหมักนะครับ มาเข้าเครื่องบดสับนะครับ เพื่อให้มีขนาดเล็กลงนะครับ เพื่อที่จะนำไปเข้าสู่กระบวนการอัดเม็ดได้ หลังจากนั้นครับก็เอาปุ๋ยหมักนะครับที่ผ่านการบดสับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการอัดเม็ด ก็คือแปรรูปจากปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยอัดเม็ดนั่นเอง พอเราอัดเม็ดเสร็จนะครับ เราก็มาทำการลดความชื้นนะครับ ด้วยการผึ่งในร่มนะครับ ให้มีอากาศถ่ายเทได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับก็นำไปบรรจุแล้วก็จำหน่าย เนื่องจากนะครับผู้จัดการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลกได้ติดต่อมาทางท่านอธิการของมราชภัฏพิบูลสงครามเนาะนะครับ เกี่ยวกับว่าเขามาปรึกษาเรื่องเศษอาหารนะจากเซ็นทรัลมีประมาณวันละตันนะครับ ทางมน่ะจะช่วยเขาได้ยังไงครับ ว่าจะสามารถนำเศษอาหารไปจัดการได้ยังไงบ้างนะครับ ทางท่านอธิการก็เลยติดต่อมาที่ผมนะครับ แล้วก็ทีมวิจัยได้มาประชุมร่วมกันนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งเซ็นทรัลแล้วก็มราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ แล้วก็ได้นำเศษอาหารครับมาทำการทดสอบหมักเป็นปุ๋ยหมักก่อนขั้นแรกเนาะนะครับ หลังจากที่ปรับสูตรแล้วนะครับ แล้วก็ทดลองหมักแล้ว แล้วเราก็ไปตรวจวิเคราะห์ตามมาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์ตามประกาศของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ก็พบว่าปุ๋ยหมักที่เราผลิตได้นะครับ ได้มาตรฐานนะครับ ตามนะครับประกาศปุ๋ยอินทรีย์ของกรมวิชาการเกษตร
ซึ่งทางอาจารย์มาเดี่ยวเองก็เลยได้มาปรึกษาเกี่ยวกับของผมเนี่ยโครงการเนี้ยมันน่าสนใจนะ เพราะว่ามันเป็นการเกี่ยวกับว่าเราสามารถนำเศษขยะที่จะต้องเอาไปฝังกลบเนี่ยเราสามารถนำมาพัฒนาและวิจัยให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นได้ ผมก็เลยมองว่าเอออะไหนๆมันก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ แล้วเราก็มีความพร้อมพอสมควร เราก็เลยอ่ะเลยได้มาจอยกันร่วมกันทำงานร่วมกันว่าให้ทางอาจารย์เนี่ยเป็นวิจัยนะครับ แล้วเราก็มาจอยร่วมกันนะครับ แล้วก็พัฒนาสินค้าจนถึงปัจจุบันเนี่ยจนสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดนำไปใช้ได้จริง และสามารถที่จะนำไป ออกจำหน่ายสู่ตลาดได้ครับผมสำหรับผู้ประกอบการนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือนะครับก็เข้ามาติดต่อประสานงานที่นี่ได้เลยจะมีน้องๆนะครับคอยแนะนำว่าจะต้องทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็เชิญเข้ามาได้นะครับน้องๆเขาน่ารักติดต่อได้เลยครับผมผลิตภัณฑ์ก็มีจัดจำหน่ายอยู่ที่ร้านของเราเองนะครับที่อินโดจีนฟาร์มนะครับซึ่งอยู่แยกอินโดจีนนะครับเลยจากแยกอินโดจีนไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับอยู่ขวามือตรงเนี้ยจะมีสต็อกสินค้าเกี่ยวกับปุ๋ยของเราอยู่นะครับ